สวัสดีค่ะ ถึงขอนแก่นแล้วค่ะ เรามาแวะกินข้าวก่อนค่ะ
นี่ค่ะ เด็กมาหน่อย
อ้าว ไปค่ะ พี่น้อง มื้อนี้มาขอนแก่นเพราะว่าเขามีภารกิจจะไปหนองคายนะคะ อ่า ก็ต้องดราม่าด้วยจ้าเพราะว่าเราคุยกันไว้หลายวันแล้วเพราะการก็จะตามมาเพราะว่ามีภารกิจนะคะ ที่จะไป เออ บางคนกับโน่นนี่นั่นหลายอย่าง ก็เอาแล้วแต่ไปหามความคิดไทยบ่ได้นะคะ
ให้แม่อุ้มไหมล่ะ
เอ้า ทำไมแม่ไม่อุ้มหนูด้วย
มันอุ้มไม่ได้ลูกเดี๋ยวแม่แขนหักค่ะ โอ้ยเบื่อเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่เอาเขา
อาบแอมแม่ที่หลังอาบแอมแม่อาบแอมแม่
โอ้ยอะไร
ยังค่ะ เท่าไหร่ หกเจ็ด สิบกับเด็ก หายแล้ว ฮะ โอ้ห้องส่วนตัวเลยค่ะ
เป็นห้อง เอฟ วี ไอ พี หรือว่าเป็นข้างล่างดีครับคุณลูกค้าถ้ามีสีเขียวจะเป็นชั้นสองด้านบนครับ
ชั้นสองค่ะ
โอ้ยเอามากระเป๋าหน่อย
ที่บอก
ขาเสียน
แม่ขึ้นบันไดไม่ไหวแล้วลูก ต้องขอหลังโอเคค่ะขึ้นบันไดเลย ห้องเต้เชิญนั่งครับผม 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 ไป พอลาลาไม่รู้ดีกว่าลูก คิดถึงไหมครับ พี่แต่คิดถึงน้องไหม อ่ะไปนั่งข้างๆกันเลยเร็วขึ้นไปนั่งด้วยกันเลย ถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อนให้ตักขึ้นไปนั่งก่อนนะให้น้องนั่งบนตักนะอ่ะขึ้นไปนั่งข้างบนเลย อ่ะนั่งข้างๆกันก็ได้
ถ่ายรูปนะมาเจ้า ดูเลย เบอร์ เออกันดีวะลูก เออ อีคิวสั่ง
นี่ เอกกดถ่ายรูปไว้นั่นนะ
ข้างหน้าเราตัวเยอะ
น่ารักอ่ะ อ่ะขอขอนั่งด้วยคนได้ไหม อ่ะขอนั่งด้วยคนได้ไหม ขอนั่งด้วยคนสิ อ่ะป้าจะไปยืนฝั่งนั้นสิ ไหนถ่ายรูปให้หน่อยน้องนนท์ถ่ายรูปให้หน่อยเอาเองถ่ายรูปก็ได้ จะไปยืนฝั่งนั้นค่ะน้องนนท์ดูดูดูกล้องก่อนดูกล้องถ่ายรูปก่อนเลย
ยิ้มค่ะ
อ่ะวันจูถ่ายเลยจะได้ก่อน
คือที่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  เออเจ้าเออเจ้าเจ้า เออเมื่อไรต่อมาค่ะค่ะ
ตบมือ เนี่ย
หลายไหมลูก
อีคิวซัง
พี่ก็แห้งจุกเราแห้งแห้ง
เฮ้ย
อุ้ยสวยจัง อุ้ยทำไมสวยจังอ่ะ
ตัดจุบ
จุบเหนื่อย
จุบตัวน้องพี่พี่จุบน้องเลี้ยง
เอาสร้างเอาเลย
พี่ พี่ นี่เห็นเห็นอยู่ปากกับว่าหมา
พี่
เออบอกหลานแล้วพี่พอเดือดได้เลย
พี่
โอ้ยเรายังไง เอ้ย
อุ้ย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 
นอนด้วย
นี่นี่ จุบกันหน่อยเร็ว นี่นี่ นี่ คิดถึงจัง พี่ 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 พี่มาหาน้องหน่อย อะไรเนี่ย อะไรโอ้ยนะจิกมือเลยบึบบึบบึบ นี่นี่
เขาไม่เกี่ยวหรอ
เป็นไง
ไม่ก็แกน่ารัก
ตัวแกน่ารัก
โอเคตัดผมมาเหรอทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ครับ เกี่ยวตัด
มาเหรอครับคุณ
พี่ลุยไปถ่ายอยู่สวนเขาสวนกวาง
พวกเขานอนแต่มาแล้ว
ว่าสิให้นอนหนองคายเหรอ
ไปพูดแล้ว
เออกินแล้วก็ไปเลย
ก็เกียวค่ะพี่บอกว่าหล่อมาก
เดี๋ยวพี่จับมือแม่ที่จับมือเลยนะ ก็ด่าไม่รู้ ไม่ย่อ คนอะไรทำไมหน้าตีขนาดนี้
เล่นกับพี่ด้วย พี่น้องอยากจะ
กินเซตประเจ้ากับสิไปน้องแค่พี่ลุยยังบอกให้นะอันท่านี่จ๋าไปแวะสวนน้ำ
แม่ แม่
จ้า อ๋อไม่แม่นั่งกับน้องโอเคแม่ไม่นั่งก็ได้ อุ้ยดูน้ำตกข้างหลังอ่ะ เห็นหรือยัง
เคยบ่ไปสั่งสมันจะอยู่ในคนหลาย
อ๋อกระเด็นมันมาแล้ว
เมนู
สั่งเลยจ้ะ
แม่แม่แม่หนูเห็นปลาด้วย
โอเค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  พาลูกเราไปสั่งอาหารกันนะคะ โอเค แล้วไปถ่ายรูปสวยๆกันโอเคบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะสั่งอาหารก่อน
จ้าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
อุ้ย
คุณแม่ไม่หิวข้าวคุณแม่เลยไม่กิน
คุณแม่อิ่มแล้วเหรอ
คุณแม่หิวลูกค่ะ หิวลูกค่ะ โอ้ย เอาเอื้อยกับเบี้ยน้อง
นี่นี่ไงครับ
ขั้นเขียวบ่ลูก ขั้นเขียวอยู่บ่
นี่
ยังไม่ด่ามาว่าใจหมวกแล้วผมไม่ได้ซาหัวพี่จะเป็นป่วยเป็นป่วยอยู่
หมอเพื่อนเต็มอยู่
เออเออเมื่อขอไปถอดไป
เออ
น้องในตา เห็นน้องมานั่งอันอันแอลแม่ก็ขึ้นมานั่งน้ำ อะไรลูกอะไร
เดี๋ยวอยากฟัง
เขียวจะห้อง
ไม่
บุญบุญบุญ
ไม่
บุญบุญ
ให้พี่จุ๊บแน่ตัว
บุญบุญบุญ
พี่คิดฮอด
บุญบุญบุญ บุญบุญบุญ
โอ้ย
บึ้นบึ้นบึ้น
แต่ละคน
บึ้น
โอ้ย
โตเกียวที่อยู่นี่
น้อง
โตเกียว
ระวังน้องยุบหนาแล้วลูก
มันจิโตได้ลูก ไม่ตามมันจิโตได้ลูก
ระวังน้องยุบหนาเด้อ
เดียวค่ะ
นอน
น้องกับหุ่นไว้เอ้ยแล้วบ้างมันจิโตได้ลูกเดี๋ยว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 เออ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 ตึง
ลงขาลงขาลง
เออตึง
ตึ๊ดตึง
เออจุดจึงจุดจึงจุดจุดจึงอะจุดจึงจุดจุดจึงอะจุดจึงจุดจุดจึง
โอ้ย
หิวลูกคนหิวลูกแล้วเนี่ย เบิ้ง
บ่กินข้าวเขาติ
บ่กินฮอดเขา บ่กินก็ได้เขา นอนก็ได้บ่กินก็ได้ มากินมามัมค่ะยาแอ๋ว มามามัมให้เกียวหน่อยตื่นน่ะกินมามัมเพื่ออะไรไปนี่
กินแล้ว กินแล้วเบิดหน่อยๆนึง
แสดงว่าหิว
อย่าลืมบอกจอซื้อนมเด้อ เดี๋ยวกินเอา
โอเคครับผมเกียวขอกินมามัมก่อนนะคะ ถ่ายคลิปอัน